คุณคงรู้จักฟุตบอลโรงเรียนกันเป็นอย่างดี ทางเพจหิ้วสตั๊ดล่าฝัน ขอนำเสนอ ห้า โรงเรียนฟุตบอลภูธรที่คุณภาพไม่แพ้กับทีมโรงเรียนในเมืองหลวงที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ ห้า โรงเรียนวัดเขียนเขต เป็นที่บ่มเพาะเยาวชนให้กับสโมสร บี จี ปทุม เคยคว้าแชมป์ King Power Cup สองพันสิบแปด มีดาวเด่นคือ ธนกิจละออไข ณัฐกิจบุตรสิงห์ ศตวรรษลีลา ธนกิจทองศรี เดชานนท์ศรีเมือง ที่ติดทีมชาติชุดเยาวชน รวมไปถึงเกริกพลอาบล่ำ ผู้คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ของโครงการ เอฟ ซี Bayern Youth Cup รอบ World Final สองพันสิบเก้า ทั้งหมดนี้อาจได้เป็นกำลังหลักของ บี จี ปทุมในวันข้างหน้า อันดับที่สี่ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่ง ถือเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงไม่แพ้โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี ที่แห่งนี้สร้างผู้เล่นที่มีคุณภาพอย่างมานิตน้อยเวท สมเจตสัตบุตร ณรงค์จันทร์เสวก อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ สิทธินันท์รุ่งเรือง ล่าสุดก็มีนันทวัฒน์เอี่ยมประเสริฐ อดิเทพขุนจันดี สุทธิพัฒน์โพพรม ที่ติดชุดเยาวชนทีมชาติไทย อันดับที่สาม โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงาม ภายใต้การดูแลของครูเจี๊ยบ พรชัย มั่งประสิทธิ์ เจ้าของฉายานักปั้นภูธรจากนครปฐม ได้สร้างนักฟุตบอลเข้าสู่รั้วทีมชาติอย่างมากมาย อาทิ พินโย อินพินิจ ปัดสมัครราช ณัฐพล มาลาพันธ์ ชุติพล ทองแท้ และอาทิตย์ดาวสว่าง อันดับที่สอง โรงเรียนบ้านนาดี โรงเรียนน้ำดีจากสุรินทร์ เล่นฟุตบอลกรมละรุ่น สิบสี่ ปี พวกเขาใช้เวลาเพียง สอง ฤดูกาลเลื่อนชั้นจากถ้วยคอขึ้นมาอยู่ถ้วยกอ ได้สำเร็จ ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม แถมยังผงาดคว้าแชมป์รุ่น สิบสี่ ปี ประเภททั่วไปในปี สองพันสิบเก้า ขณะที่ฟุตบอลยูธลีก โซนภาคอีสานตอนล่างซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า บ้านนาดีจบด้วยอันดับรองแชมป์ เป็นรองเพียงแค่บุรีรัมย์เท่านั้น ทีมชาติก็ได้สร้างนักเตะทีม ยู สิบหก สองคนได้แก่ พรสวรรค์แสนกล้า กับธนวัฒน์ทรายเพชร อันดับที่หนึ่ง โรงเรียนวชิรลัย โรงเรียนดังจากเชียงใหม่ เป็นพันธมิตรกับเชียงใหม่ เอฟ ซี และเชียงใหม่ยูไนเต็ด เป็นผู้สร้างภานุเดชใหม่วงศ์ มิดฟิลด์พึ่งงานของพีทีประจวบ พวกเขายังสร้างชื่อเสียงด้วยการคว้าแชมป์ King Power Cup สองพันสิบหก มีนักเตะไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ นั่นคือสุวิจักรมูลแก้ว นอกจากนี้โยธินเบียงแร่ที่อุดรธานียืมตัวมาจากเมืองทอง ก็เติบโตมาจากที่นี่ วชิรลัยถือเป็นสถาบันลูกหนังที่เก่งระดับต้นๆของภาคเหนือ ต้องยกความดีให้กับโค้ชนิว สุบรรณ วิบูลย์มา เฮดโค้ชคนสำคัญ